สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน นาทีนี้ครับผมบอกเลยว่าไม่มีเกมไหนขยันอัปเดตตัวละครใหม่เท่า Valorant อีกแล้ว นี่เล่นโยรุกันยังไม่ทันคล่อง เดือนนี้ก็มากันอีกแล้วครับกับ Astra สาวลุกสุดเท่ ผู้มากับทีมกาแล็กซี่สีม่วงสุดแสนจะเก๋ไก๋ นี่เป็น agent ที่ผู้พัฒนาเคลมไว้ว่า ผู้ใช้ agent ตัวนี้จะต้องเป็น controller สายใช้สมองแบบ สองร้อย ไอ คิว ซึ่งก็บอกเลยครับว่าเมื่อตอนที่ agent ปล่อยออกมาแล้วผมไปลอง test ดูแล้วครับ คือสิ่งที่ผู้พัฒนาเคลมไว้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย เอาละสำหรับช่อง Rednight ครับ เราจะมีคลิป Agent Astra แบ่งกันให้ชมถึง สอง คลิป คลิปนี้ครับเป็นคลิปแรก เป็นการพรีวิวตัวละคร ที่เน้นการทำความรู้จักระบบและสกิลต่างๆ อย่างรวดเร็ว ส่วนอีกหนึ่งคลิปที่เหลือจะเป็นคลิปเล่นอย่างโปร สไตล์แบบคลาสสิก Rednight ที่จะมาวิเคราะห์ทดสอบสกิลอย่างละเอียด และขุดคุ้ยความคิดเห็นของ pro player แต่ละคนมาให้ชมกัน แถมคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่แจกตัวละครใหม่ Astra บวก Battle Pass ไปเลยด้วย ใครที่ไม่อยากพลาดครับ แนะนำให้กด sub กดกระดิ่งกันไว้เลย โอเคโอเค มาเริ่มคลิปพรีวิว Astra เจ้าแห่งกาแล็กซี่กันครับ
ประกาศถึงเหล่าเกมเมอร์ทุกท่าน ขณะนี้ Get Money กลับมาแล้ว ขอย้ำอีกครั้ง Get Money กลับมาแล้ว
Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ รวดเร็วและปลอดภัยสุดๆ เพียงใช้ชื่อบวก name tag ในเกมเท่านั้น และยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกอีกด้วย รออะไรกันอยู่ล่ะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย Astra เป็น agent สาวจากประเทศกาหน้าที่ตั้งอยู่ในแถบแอฟริกาตะวันตก และเธอเป็น agent สาย controller ครับ ที่มีสไตล์การเล่นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกม Valorant ซึ่งตรงนี้ครับมันทำให้เราต้องอธิบายระบบหลาย ๆ อย่าง ที่เป็นระบบเฉพาะสำหรับตัว Astra เอง มาเริ่มทำความเข้าใจกันใหม่ ตั้งสติดี ๆ แล้วไปที่เรื่องแรกกันเลยครับ เรื่องแรกที่ต้องรู้ Agent Astra ครับจะมีค่าสกิลเป็นของตัวเอง อย่าง agent ตัวอื่นเนี่ยอาจจะใช้ค่าเงินเครดิตเพื่อซื้อและนำสกิลมาใช้ได้เลย แต่ Astra ครับจะต้องใช้เครดิตนำไปซื้อชาร์จของ star ซึ่งเราก็จะเอา star นี่แหละครับ มาเพื่อใช้สกิลอีกทีหนึ่ง ทุกๆ ครั้งที่เริ่มเกมครับ เราจะได้ star มาฟรี สอง ชาร์จ โดยมันสามารถเต็มได้ทั้งหมด ห้า ชาร์จ แปลว่าเกมเกมหนึ่งเราสามารถซื้อเพิ่มได้อีก สาม ชาร์จตอนเริ่มเกม แล้วชาร์จ star เนี่ยมันจะใช้ยังไงล่ะ มาดูข้อต่อไปกันครับ เรื่องที่ สอง ที่ต้องรู้ Astra ครับจะมี Passive Skill โดยการกดปุ่ม H ทำให้เราเข้าสู่โหมด Astral Form เมื่อเราอยู่ในโหมดนี้ครับ เราจะสามารถบินไปทั่วทั้ง map แบบไร้ขีดจำกัด จะกดเข้ากดออกกี่ครั้งก็ได้ และจากนั้นครับเราสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อวางตำแหน่ง Star พร้อมกดใช้สกิลที่ต้องการผ่าน Astral Form ได้เลย และนี่แปลว่าเราจะสามารถใช้ทุกสกิลจากทุกตำแหน่งใน map ได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของ map แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องระวังครับ คือเมื่อเราอยู่ในร่างนี้ครับโหมด Astral Form ตัวจริงของเราเนี่ยมันจะนั่งขัดสมาธิลอยตัวอยู่นิ่งๆ ไร้การป้องกันใดๆโดยสิ้นเชิง เราจะไม่สามารถมองเห็นศัตรูหรือเพื่อนร่วมทีมได้เลย ในขณะที่เราอยู่ในโหมด Astral Form และเสียงรอบตัวเนี่ยก็จะถูกตัดออกไป ในระหว่างนี้ครับตัวละครของเราสามารถโดนศัตรูฆ่าตายได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิงธรรมดาหรือการกดใช้สกิล นั่นแปลว่าก่อนเข้า Astral Form ครับเราจะต้องมั่นใจที่สุดว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมระวังดีๆเนี่ยได้ตายฟรีแน่นอน ส่วนคอนเซปต์ของโหมด Astral Form ครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือโหมดสำหรับเซตสกิลนั่นเอง เพราะว่าตัว Astral เองไม่สามารถเซตสกิลนอก Astral Form ได้ เราจำเป็นต้องกด Astral Form เข้าไปคลิกซ้ายวางตำแหน่งของ Star ตามจุดต่างๆก่อน แล้วจากนั้นครับจะเลือกกดใช้สกิลผ่าน Astral Form หรือจะออกมากดข้างนอกในโหมดปกติก็ได้ เพียงแค่เรามองไปจุดที่เราวาง star ไว้ครับ และกดปุ่มสกิลที่ต้องการใช้งาน มันก็จะเปิดการใช้งานเป็นสกิลนั้นทันที และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่ต้องรู้ไว้เลยก็คือ หลังจากที่เราวาง star ลงไปแล้วครับ เราสามารถใช้สกิล Dissipate จะเป็นการกด F ไปที่ตำแหน่ง star เพื่อเรียกคืนชาร์จ star กลับเข้ามาในตัวได้อีกด้วย โดยหลังจากกดครับ มันจะระเบิดเป็น smoke สั้นๆประมาณ สอง วินาที แล้วหลังจากนั้นชาร์จของ star จะกลับเข้าตัวเรามา และค่อยๆรีกลับมาให้ใช้งานได้ใหม่อีกครั้ง มาถึงสิ่งสุดท้ายที่ต้องอธิบาย นั่นก็คือชาร์จของสกิลต่างๆที่เราเห็นในแถบด้านล่างครับ มันจะแตกต่างกับ agent ตัวอื่นนิดนึง เพราะว่าสำหรับ Astra มันคือจำนวนสกิลที่เราสามารถกดใช้ติดต่อกัน เมื่อเรากดใช้ครบชาร์จแล้ว สกิลพวกนี้มันจะติด cooldown อย่างเช่นสกิล Smoke มี สอง ชาร์จ แปลว่าสามารถกด Active ติดต่อกันรัวๆได้ สอง ครั้ง และหลังจากนั้นมันจะเริ่ม cooldown เมื่อ cooldown หมุนครบครับ สกิล Smoke ครับก็จะกลับมาใช้งานได้อีก สอง ครั้งติดต่อกัน ซึ่งในแต่ละสกิลเนี่ยก็จะมีระยะเวลา cooldown ที่แตกต่างกัน โอเค ทีนี้เรารู้ค่าชาร์จ star กันแล้ว รู้คอนเซปต์โหมด Astral Form และระบบต่างๆกันแล้ว ต่อมาเราไปดูความสามารถในแต่ละสกิลของ Astra กันครับ เริ่มกันที่สกิลแรก Gravity Well มี หนึ่ง ชาร์จ กด สี่ เพื่อใช้งาน และ cooldown สิบสอง วินาที เมื่อเรากดใช้งานสกิล Gravity Well ครับ ตัวสกิลมันจะกลายเป็น Black Hole ดูดตัวละครรอบๆตำแหน่งสกิลนั้นเข้าสู่จุดศูนย์กลาง ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าทั้งทีมเราและศัตรูครับ สามารถโดนดูดและโดนเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันเลย หลังจากดูดเข้าศูนย์กลางเสร็จแล้ว สักพักมันจะระเบิดตุ้มทำให้คนโดนระเบิดเนี่ยติดสถานะ vulnerable ซึ่งเป็นสถานะเดียวกับ Snake Bite และ Alarm Bot สกิลนี้ครับ คนที่โดนดูดสามารถพยายามวิ่งออกมาได้ แต่เอฟเฟกต์มันเนี่ยจะทำให้โดนดูดทำให้หนืดหนืดวิ่ง slow อยู่ดี และถึงสกิลนี้จะไม่มี damage แต่แค่เอฟเฟกต์ดูดกับ vulnerable เนี่ยก็เพียงพอสำหรับสร้างความปั่นป่วนถึงขีดสุดแล้วแหละ สกิลที่ สอง Nova Pulse สกิลมี หนึ่ง ชาร์จ กด Q เพื่อใช้งาน และ cooldown สิบสอง วินาที เมื่อกดใช้งานสกิล Nova Pulse ครับ มันจะใช้เวลาชาร์จนิดนึงก่อนที่จะระเบิดออก ทำให้คนที่อยู่ในระยะเอฟเฟกต์ติดสถานะ stun เป็นสถานะเดียวกับ stun ของลุงบลีชเด๊ะๆเลย มีการโดน slow เอฟเฟกต์ตาพร่ามัว และกระสุนลั่นช้าลง สกิลที่ สาม Signature Skill ชื่อว่าสกิล Nebula มี สอง ชาร์จ กด E เพื่อใช้งาน และ cooldown สิบสี่ วินาที สกิลนี้เนี่ยเป็น smoke ที่ทำให้ Astra ครับ กลายเป็นโคตรตัวเซตที่เทพที่สุดใน Valorant ตอนนี้ได้เลย เอฟเฟกต์สกิล smoke เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันแล้วครับ smoke บดบังทัศนวิสัยแบบ ร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์โดยเอฟเฟกต์ smoke ของสกิล Nebula เนี่ยจะอยู่ระยะเวลาประมาณ สิบห้า วินาที อีกหนึ่งความดีของสกิลนี้ครับมันก็คือพอหมดเอฟเฟกต์สกิล smoke แล้วเนี่ย cooldown เซตต่อไปมันก็จะหมุนขึ้นมาพอดีทำให้หลังจากนั้นเราสามารถ smoke ได้อีก สอง ลูกติดต่อกัน โดยใช้ star ทั้งหมด สี่ ชาร์จ เอาง่ายๆก็คือถ้า Astra กะจะ smoke อย่างเดียวเนี่ยเธอสามารถปิดจุดตายที่ต้องการได้ สอง จุด แบบแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์และยาวนานกว่า สามสิบ วินาทีเลยทีเดียว เอาละสุดท้ายครับมาที่สกิล Ultimate Cosmic Divide สกิลนี้เนี่ยเราถูกบังคับให้กดใช้ใน Astral Form เท่านั้น จะใช้ Ultimate Orb ทั้งหมด เจ็ด ลูก และใช้ หนึ่ง Star Charge ในการใช้งาน การใช้งานก็กด X เข้าสู่ Astral Form ก่อน และจากนั้นก็คลิกขวาครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสกิลขึ้นมา เราสามารถเลือกหมุนมุมที่ต้องการวางได้อิสระ และเมื่อกดวางแล้วสกิล Cosmic Divide ครับ มันจะขึ้นมาเป็นกำแพงยักษ์ขวางกั้นทั่วทั้ง map สามารถบล็อกทัศนวิสัยได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังสามารถบล็อกกระสุนได้จากทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถยิงธรรมดาผ่านกำแพงนี้ไปได้ แต่พวกสกิลทั่วไปเนี่ยผ่านได้ปกติ และสิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือ ตอนเรากด ulti ครับมันมีเสียงดัง แถมหลังจากนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาถึง สาม วินาที กำแพง Cosmic Divide ถึงจะขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบ มันทำให้เราต้องกดใช้ ulti ในจังหวะที่ปลอดภัยจริงๆ แต่หลังจากที่กำแพงขึ้นมาแล้วครับ มันจะคงอยู่ยาวนานกว่า ยี่สิบ วินาทีเลย โอเค มาสรุปสั้นๆกันก่อนนะครับ Agent Astra เนี่ยชัดเลยว่าเป็น agent ของตำแหน่ง In-Game Leader และมันมีเงื่อนไขก็คือต้องเล่นเป็นแนวหลังที่ safe ที่สุด และต้องตายให้ช้าที่สุดเพื่อรอกดใช้สกิล ในส่วนของสกิลทุกสกิลเนี่ยเรียกได้ว่าประสิทธิภาพดีมาก ทั้งความแม่นยำที่วาง และกดใช้สกิลได้จากจุดไหนก็ได้ในแผนที่ แต่มันก็มีข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือ Astra จะต้องเซตสกิลผ่าน Astral Form เท่านั้น ซึ่งมันมีเงื่อนไขด้านความปลอดภัยเยอะมากๆทำให้ agent ตัวนี้ครับไม่สามารถเล่นสไตล์ด้นสดเหมือน agent ตัวอื่นๆได้ ต้องใช้สมองคิดและเซตวางตำแหน่งสกิลไว้ก่อนทุกครั้งก่อนเริ่มเกม ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการพรีวิว ในส่วนของรายละเอียดเชิงลึก วิธีการใช้งานและคอมโบที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้ง trick ของสกิล และความคิดเห็นจากเหล่า pro player เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราไป test กันแบบละเอียดยิบเลย แล้วเจอกันในคลิปเล่นอย่างโปรของ Astra เร็วๆนี้ครับ อย่าลืมมาดูกันนะ เพราะว่าในคลิปนั้นจะมีแจก Agent Astra พ่วงกับ Battle Pass ของซีซั่นหน้าไปด้วยเลย ก่อนจากกันครับขอขอบคุณ Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ตอนนี้ทางร้านก็เปิด pre-order ตัวละคร Astra อยู่ไปอุดหนุนกันได้ครับ โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะรีบพา Astra เข้าห้องทดลอง แล้วเร่งทำคลิป test วิเคราะห์อย่างละเอียดมาให้เพื่อนๆดูกันครับ เอาละครับเกมเมอร์ Good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ